สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของ Khaimookmellow อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะได้กลับมาทำคอนเทนต์ที่เราชอบที่สุดนะคะ นั่นก็คือ Unbox เสื้อผ้านั่นเอง คือไม่ได้ทำคลิป Unbox เสื้อผ้ามานานมากๆแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็ F มาแบบจุใจเลยนะคะ จาก Cider นะคะ หรือว่าเว็บ ShopCider นั่นเอง คือ Cider เขาเป็นแบรนด์ที่ดังมากๆเลยนะ ทุกคนอาจจะเห็นเขายิง ad ตามแบบ ไอ จี Facebook อะไรเงี้ยนะคะ แต่อย่างเราอ่ะเป็นคนที่ติดตาม K-pop เนาะ ก็จะเห็นว่าน้องๆ K-pop Idol ต่างๆเนี่ยเขาใส่เสื้อผ้าจาก Cider เยอะมากๆ แล้วทุกตัวก็คือน่ารักสวยใส่ออกมาแล้วคือขึ้น stage อย่างนี้ หรือว่าไปออกอีเวนต์ไปออกรายการต่างๆ คือน่ารักมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็ F มาทั้งในหมวดของ K-pop วาย ทู เค แนวแบบน่ารัก แนวแบบ casual หรือว่าแนวแบบไปทำงานอะไรเงี้ย มีหลายหลายสไตล์มากอะเดี๋ยวถ้าไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปดูเสื้อผ้าแต่ละตัวนะคะ เราก็ขอมาแนะนำวิธีการดูไซส์แล้วก็การช็อปใน Cider นิดนึงนะคะ เพื่อให้ได้เสื้อผ้าที่ตรงตามขนาดตัวเรามากที่สุดนะคะ คือเวลาที่เราเข้าไปใช่ไหม สมมติว่าเราเลือกเสื้อเป็นตัวนี้นะคะ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะมีเป็น size guide ให้เรานะคะ ตัวข้างล่างเนี่ยเขาจะ recommend size ว่าเป็น เอ็กซ์ เอส นะคะ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันจะวัดจาก measurement ที่เราไปกรอกไว้ที่หน้าโปรไฟล์นะ แต่บางอันเนี่ยมันไม่ได้ตรงขนาดนั้น เพราะว่ามันจะมีเสื้อผ้าทั้งแบบยืดแบบไม่ยืดนะคะ เราก็ต้องเข้ามาพิจารณากันทีละตัวด้วยนะคะ เพื่อความเป๊ะที่สุดเนาะ เราก็กดเข้าไปที่ size guide ตรงนี้นะคะ เราแนะนำให้เลือกแบบเป็นเซนติเมตรนะคะ เพราะว่ามันจะได้ความเป๊ะมากๆเลยนะ ต่อมาก็ดูที่ fit type นะคะ ว่าประเภทของเสื้อตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบ slim เป็น regular หรือว่า oversize นะคะ slim ก็เป็น feel แบบว่าใส่แล้วแบบแนบตัวรัดรูปนิดนึงนะคะ กับ regular คือแบบทั่วๆไปนะคะ ใส่พอดีตัวกับ oversize ก็คือจะใส่ให้เป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ต่อมาก็ดูว่า stretch เขาเป็นแบบไหนนะคะ เขามีความยืดหยุ่นไหม ไม่มีนิดนึง หรือว่าปานกลางหรือว่ายืดหยุ่นมากๆอะไรเงี้ย เขาก็จะมีบอกนะคะ อย่างตัวเนี้ยก็คือยืดหยุ่นมากเนาะ แล้วก็เป็น type แบบ regular ก็คือใส่แบบพอดีตัวนะคะไอ้ body size ข้างล่างเนี่ยมันเป็นชาร์ตของเว็บนะคะ ทางเว็บมันจะเหมือนกัน ให้ไปดูที่ product size นะคะ เราถึงจะเห็นว่าไซส์จริงๆของเสื้อผ้านี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ อย่างเสื้อตัวนี้นะคะ ก็ถ้าไซส์ เอ็กซ์ เอส เนี่ยไหล่จะเท่านี้เท่านี้เท่านี้ อ่ะ เราก็ดูว่าเออเราใส่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างของเราเนี่ยก็จะถ้าเป็นเสื้อเราเน้นดูที่อกเป็นหลักนะคะ ถ้าเป็นกางเกงเนี่ยเราก็จะเน้น ดูที่สะโพกกับเอวนะคะ ก็จะได้เลือกไม่ผิดกันนะคะทุกคน ทั้งหมดนะคะเราก็เข้าไปกดในเว็บของเขานะคะ เว็บ ShopCider นะ ซึ่งในนี้เนี่ยเขาจะมีโค้ดลดให้เยอะมากๆนะคะ แล้วเสื้อผ้าอัปเดตใหม่ตลอด โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ทั้งหมดเนี่ยเรากดไปประมาณ ห้าหก พันนะ มันมีประมาณ สิบ ชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มาเริ่มที่ตัวแรกนะคะ อย่างที่เกริ่นไปนะว่าเรารู้จัก CIDER จากพวก K-pop idol เนาะเขาใส่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแรกเราก็สั่งมาตามไอดอลเลยนะคะ นั่นก็คือเสื้อยืดอันนี้นะคะ เป็นแบบที่น้องยูนา ITZY ใส่นะคะ ก็จะเป็นรูปแมวแบบนี้ มาดูกัน อุ้ย ทุกคน น่ารักมากนะคะ เป็นน้องแมวนะคะ แล้วก็เนื้อผ้าเป็นเสื้อยืดที่เออไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะคะ จะเป็นสกรีนแมวแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย ตัวนี้นะคะเราก็ใส่เป็นไซส์ M เนาะ ก็ใส่ออกมาแบบพอดีพอดีตัวนะคะ เราต้องการให้มันมีความแบบโชว์สะดือนิดนึง ต่อมานะคะก็ยังอยู่ในหมวดแบบใส่สบายๆนะคะ จะเป็นเสื้อแขนยาวสีครีมตัวนี้นะคะ คือตัวนี้สั่งมาเพราะว่าเห็นในเว็บมันดูแบบสวยมากๆเลยนะคะเนาะเขาจะเป็นสีครีมแล้วก็เป็นผ้าลื่นๆ คือตัวผ้าเนี่ยเขาจะมีลายริ้วๆแบบนี้นะคะ ทำให้แบบมันนุ่มมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็ได้มาเป็นไซส์ M นะคะ คือเราคิดว่าพวกเสื้อ plain ๆแบบนี้มันสามารถเอาไป match กับพวกเกาะอกหรือว่าสายเดี่ยวใส่ไว้เป็นตัว top ข้างนอกอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบ basic item เลยนะตัวนี้ ต่อมานะคะเป็นกางเกงที่เราคิดว่าใส่ได้ในทุกลุคเลย ไม่ว่าจะไปทำงานหรือว่าจะเป็นลุคเท่ๆ หรือจะเป็นแบบแนวแบบ วาย ทู เค อะไรเงี้ยก็สามารถใส่ได้นะคะ ตัวนี้เป็น กางเกงคาโก้แบบเป็นกางเกงยีนนะคะ ซึ่งทรงสวยมาก ตอนที่เห็นในรูปคือแบบเออ อันนี้คือเป็นตัวแรกที่กดเลย อยากได้ทรงแบบนี้แล้วก็ผ้าแบบนี้มานานมากแล้วนะคะ แล้วสีคือสวยมากนะคะ เป็นสีครีมครีม โอ้ยทุกคนคือแบบ ผ้ายีนแบบนิ่มมากนะคะ เป็นกระเป๋าแบบใช้ได้จริงนะคะ ทุกด้านเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ มี detail กระดุมแบบนี้ด้วย ก็สามารถแกะออกใส่ได้จริงๆนะคะ เอ้ย อเนกประสงค์ดีมากนะคะ แล้วก็เราสั่งมานะคะ ตัวนี้สั่งมาเป็นไซส์ M นะ ซึ่งเป็น M ที่ ใหญ่กว่าไซส์ที่เราเคยใส่ อย่างที่บอกว่า CIDER เนี่ยจะต้องเลือกไซส์แบบละเอียดนิดนึงนะคะ ให้ไปดูตรง ซี เอ็ม เนาะ จะได้รู้ว่าต้องการประมาณไหน เพราะว่าอันนี้นะเราอยากใส่แบบเป็นเอวต่ำนะคะ ก็เลยเลือกเป็น M อันนี้มา เพราะฉะนั้นเอวมันอาจจะดูหลวมๆ แต่ว่าเราต้องการให้มันมีความเป็น วาย ทู เค นะคะ ก็เลยเอาเป็นไซส์นี้มา โอเค เมื่อเข้าโหมด วาย ทู เค แล้วนะคะ ก็ วาย ทู เค แบบยาวไปเลยแล้วกันนะคะ ตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเดรสไหมพรมอันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวแรกๆเหมือนกันที่เรากดมานะคะ เพราะรู้สึกว่ามันเก๋อะเออ นี่ค่ะ เป็นชุดไหมพรมแบบนี้ ไหมพรมเขาจะมีความถักมาเป็นหลวมๆนะคะ แล้วก็มันจะมี detail ของสีที่แบบ แตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วก็จะมี detail ของความขาดขาดให้ด้วยนะคะ ให้ดูแบบเป็นแนวแบบดิบๆนิดนึง แล้วก็จะเป็นผ่าข้างแบบนี้นะคะ คือใส่กับรองเท้าบูทนี่เท่มาก ตัวนี้นะคะก็เป็นไซส์ S นะ เพราะว่ามันมีความยืดนะคะ แล้วเราก็อยากให้มันพอดีตัวเรา จะได้ดูผ้าไม่ย้วยนะคะ ตัวต่อมานะคะ ก็เป็นแนว วาย ทู เค อีกเช่นเคย เพราะว่าช่วงนี้แบบอินนะ ก็เป็นเสื้อนะคะ มาเป็นถุงแบบนี้น่ารักจัง อ่ะ ก็เขาจะเป็นเสื้อแบบซีทรูนะคะ เป็นสีเขียวดำๆ ก็จะเป็นเสื้อแบบเอ่อใส่แบบปาดไหล่นะคะ โชว์ไหล่ แล้วก็ถ้าใส่บราสีดำ หรือว่าเป็นแบบเสื้อสายเดี่ยว เส้นๆสีดำอะไรเงี้ย ข้างในคือเลิศ คือแบบเป็นคนเก๋อีกแล้วตัวนี้อย่างตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นไซส์ S นะคะ คือตัวนี้ได้ลุคแบบ วาย ทู เค เลย คือใส่หูฟังครอบแล้วเดินแบบเก๋ๆได้เลย ตัวต่อมานะคะ เป็นกางเกงที่เพิ่มความ วาย ทู เค เข้าไปอีกนะคะ จะเป็นกางเกงคาโก้นะคะ แต่เป็นสีดำ ซึ่งเขาจะเป็นทรงที่แบบโคร่งๆเลย คือทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะว่าโหใหญ่มากนะคะ มันจะมีเชือกให้เราดึงปรับเป็นไซส์เอวเราตามใจชอบนะคะ แล้วก็ตรงขาก็จะมี เอ่อเชือกให้ดึงเช่นกันนะคะ เพื่อให้แบบมันจ้ำมันพองตามที่เราต้องการเนาะ ตัวนี้ก็คือใส่ออกมาแล้วจะช่วยพรางหุ่นพรางพุงได้ดีมากนะคะ เก็บพุงน้อยๆข้างล่างของเรา แล้วก็โชว์สะดือให้มีความแบบเป็น วาย ทู เค เก๋ๆได้ ตัวนี้คือแบบ สวยอะแล้วผ้าดีมากทุกคน คือผ้าแบบไม่ได้หนาไม่ได้บางนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าใส่แล้วไม่ร้อนอะ ช่วงนี้ in วาย ทู เค ก็จะแบบมาเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถัดไปเนี่ยจะเป็นโหมดของลูกคุณบ้างนะคะ เป็นคุณหนูน้อยน่ารักนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาเจอแล้วแบบว่า เฮ้ย ใส่ออกมาแล้วฉันต้องแบบ feel WONYOUNG แน่ๆเลยอะไรแบบเนี้ย ก็คือแบบมั่นใจไว้ก่อนนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ คือแบบทุกคนยังไม่แกะคือรู้เลยว่าแบบมันน่ารักมากแน่นอน โอ้ นี่น่ารักมาก ดู สิมันเป็นมี detail เป็นโบ แล้วคือจะบอกว่าโบอ่ะไม่ได้โบแบบก้องแกงนะทุกคนนี่มันเป็นโบแบบผ้ากำมะหยี่นะคะ แล้วตัวกระดุมอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นงานแบบเนียบมากๆ แล้วก็ตัวเนี้ยเขาก็จะเป็นผ้าไหมพรมนะคะ ซึ่งก็โอเคเป็นเป็นลักษณะไหมพรมที่ไม่ได้แน่นแล้วก็ไม่ได้ย้วยอะไรจนเกินไป คือออกมาเป็นทรงที่แบบสวยงามมากๆเลยนะคะ ใส่แล้วก็ได้ความเป็นแบบลูกคุณสุดๆเลย แต่ว่าตัวเนี้ยรู้สึกว่าอาจจะสั่งมาใหญ่ไปนิดนึงนะคะ เพราะด้วยความที่มันยืดนะ แล้วเราไปสั่งเป็นไซส์ M มาอีกเนี่ย มันก็เลยจะมีความแบบหลวมนิดนึงตรงช่วงเอวนะคะ แต่ว่าก็ใส่ออกมาแล้วแบบน่ารักอยู่ดีนะ เพราะด้วย pattern อะไรเอ่ยคือเป๊ะ ก็มาต่อกันที่แนวแบบน่ารักสดใสกันบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยเขากำลังลดราคาอยู่ด้วย เราก็ไปกดมาเพราะรู้สึกว่ามันน่ารักมากทุกคนคือนี่เลย เป็นคล้ายๆเสื้อเวสนะคะ เป็นสีฟ้าลายก้อนเมฆนะคะ คือน่ารักมากนะคะ เป็นไหมพรมที่แบบน่ารักจริงๆ ตอนเห็นในเว็บก็คือแบบเฮ้ยน่ารักแล้วยังลดราคาอีก ดูดิทุกคนน่ารักมากคือน่ารักมากทุกคนแล้วไหมพรมคือถักมาดีมาก คือถักมาสวยมากอะทุกคน อุ้ยแล้วเป็นก้อนเมฆที่แบบน่ารักตะมุตะมีอะเธอ อันนี้นะคะก็สามารถที่จะแบบใส่เดี่ยวๆได้นะคะ หรือว่าจะมีเสื้อเชิ้ตสีขาวข้างในเนอะแล้วก็ใส่เนี้ยทับ เออหรือว่าจะใส่อย่างอย่างเงี้ยกับตัวเนี้ยเลยก็ได้ อุ้ยตัวนี้คือน่ารักกว่าที่คิดมากแล้วเธอลดราคาอีกอะอันนี้นะคะเป็นไซส์ S นะคะ ทุกคนก็ใส่ได้แบบพอดีเลยโหน่ารักมาก มาถึงเสื้อตัวสุดท้ายอันนี้ก็เป็นตัวที่ลดราคามาเหมือนกันนะคะ เขามาแบบน่ารักมากตัวนี้ไม่สั่งไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นนี่เลย สีชมพูถูกใจเรามากนะคะ เป็นชมพูแบบตะโกนนะ เขาจะเป็นเสื้อแบบแนวแบบเออเกาะอกคล้องคอนะคะ ก็ใส่ในช่วงแบบซัมเมอร์ที่จะถึงเนี้ยก็ได้นะคะ นี่เฮ้ยน่ารักจัง เขาก็จะมีตรงนี้นะคะ ให้เราผูกที่คอมาด้วยนะคะ คือถ้ากลัวโป๊แล้วอยากใส่ให้มันดูมีอะไรมากขึ้นก็คือใส่กับเชิ้ตนะคะ แล้วก็ใส่ตัวเนี้ยข้างนอก แล้วก็ผูกอีกทีนึงก็คือแบบน่ารักกรุบกริบนะคะ หรือว่าถ้าแบบเซ็กซี่หน่อยก็คือตัวนี้ตัวเดียวคืออยู่เลยนะคะ แบบ ค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆนะคะ detail ข้างหน้าเขาจะเป็นดอกไม้ไหมพรมแบบอย่างนี้อีกแล้ว โอ้คืองานถักงานไหมพรมเขาดีมากเลยนะ Cider อ่ะยังไม่จบยังไม่จบคือจบไปในหมวดเสื้อผ้าแต่ว่าไม่จบกับ accessory นะคะนี่ไป เอฟ มาเห็นว่ามันเป็นหมวกที่น่ารักมากๆเลยนะคะเป็นลายดอกไม้ขนฟูๆแบบนี้อุ้ย อ่านี่น่ารักอ่ะ คือเป็นทรงแบบใหญ่ๆแล้วก็แบบนุ่มๆอะไรเงี้ยเออคือเป็นลายแบบดอกไม้ดอกไม้นะคะให้ดูแบบความนุ่มความฟูของเขาอุ้ย อุ้ยชอบมากเลย accessory ก็ทำมาดีนะคะเย็บอะไรมาคือ คือการตัดเย็บเขาอะเป๊ะมากนะไม่ได้แบบทำมาลวกๆเลยนะคะข้างใน detail คือเก็บมาละเอียดนะคะไม่ค่อยมีด้ายหลุดร่วงอะไรนะทั้งเสื้อแล้วก็ทั้ง accessory เลยนะ ก็ถือว่าประทับใจมากๆเลยนะคะสำหรับเสื้อผ้าที่เราได้สั่งมาจาก Cider นะคะอันนี้เป็นครั้งแรกของเราเลยนะคะเพราะปกติเราก็จะเห็นจากไอดอลนะแต่วันนี้ได้ลองมาเห็นงานจริงๆด้วยตัวเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบราคาน่ารักแล้วคุณภาพมันก็ดีด้วยนะคะพวกทรง pattern เสื้อต่างๆเนี่ยคือมันค่อนข้างเป๊ะนะคะใส่แล้วแบบเสริมให้เราเนี่ยมีบุคลิกภาพที่แบบสวยขึ้นแล้วจะบอกว่าเว็บเขาส่งไวมากนะคะเราสั่งไปเมื่อประมาณวันที่สิบเก้านะทุกคนวันที่ยี่สิบห้าตอนค่ำๆก็คือถึงบ้านแล้วนะคะคือเขาส่งจากต่างประเทศแล้วมาถึงเราในเวลาแค่ หกเจ็ด วันน่ะคือมัน Amazing มากนะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเร็วกว่าที่เราคิดมากเลยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าในเว็บเขาเนี่ยแจกโค้ดส่วนลดเยอะมากวันนี้ก็เช่นกันนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปเราอยู่นะคะแล้วก็มีโค้ดพิเศษให้ได้ไปใช้ในการซื้อของใน Cider กันนะคะจะบอกว่าที่นี่โค้ดลดคุ้มมากๆนะคะแล้วก็เขาจะมี free shipping ด้วยนะคะถ้าเป็นเกณฑ์ขั้นต่ำจัดส่งเขาเนี่ยเขาก็ free shipping เลยแล้วก็ไม่เสียภาษีด้วยนะคะคือสั่งมา ห้าหกพันนะเธอแต่แบบไม่เสียภาษีฉันแบบ ดีใจมากแรกๆฉันก็แอบลุ้นนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่าเออหรือว่ามันจะเสียวะเพราะเพราะจริงๆคือคือก็ไม่คิดว่ามันจะเสียแต่ว่าเอ้ยมันมีบางแวบที่แบบคิดว่า เฮ้ยมันแอบเยอะมันจะเสียไหมแต่ว่ามันก็ไม่เสียนะคะก็รู้สึกดีมากเลยเออแล้วก็ลืมบอกว่านี่คือของแถมที่เขาให้มาทุกคนดูเป็นสติกเกอร์แบบให้ติดต่างๆคือน่ารักมากดูสิคือถือว่าแพ็คมาแบบอย่างใส่ใจนะคะโอเค วันนี้คลิป Unbox ก็จบเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็มีข้อมูลตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะครั้งหน้าจะมา Unbox อะไรอีกหรือว่าจะมารีวิวอะไรอีกนะคะก็อย่าลืมติดตามชมนะคะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย